สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจากกับมาพอกับแอดมินในวันพฤหัสที่ 12 มิถุนายนเนาะจ้ะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็กปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าต่อโดยแนวทางของศิษย์หลวงพ่อเนื่องต่อโดยแนวทางของแอดประกอบตกท้ายโดยแนวทางของแอดสุยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจด้วยการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดไต้ฟ้ากันก่อนเลยจ้ะก่อนหน้านี้แอดมินก็เคยลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วไปรอบนึงเนาะจ้ะสำหรับชุดแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะแอดมินเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึงเนาะจ้ะซึ่งแอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเนาะจ้ะที่ลงไปในรอบแรกเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็มีตัวเด่นพี่น้องลงไปรอบแรกบ่มีตัวเด่นเนาะจ้ะชุดนี้มีตัวเด่นงวดนี้16มิถุนายน 2568เนาะจ้ะเพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลัก6เด้อพี่น้องเด้อเด่น6เนาะจ้ะซื้ออีหยังก็ได้ให้มี6ซึ่งก็ได้แก่60 61 62 65และ67จ้ะ60 61 62 65และ67ฟัน6จ้าแนวทางรัฐบาลไทยแอดไต้ฟ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของศิษย์หลวงพ่อเนื่องกันต่อแล้วจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาตัวเด่นเนาะจ้ะ1มิถุนายนให้เขาตัวเด่นนั่นก็คือหลัก3จ้ะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่16มิถุนายน 2568 กันต่อเลยจ้ะซึ่งศิษย์หลวงพ่อเนื่องก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะให้เด่นไปที่578จ้ะเด่น578หลัก5ก็ให้ไปที่50 54 56ต่อด้วยหลัก7ให้ไปที่70 74และ76จ้ะ70 74และ76ต่อด้วยหลัก8ให้ไปที่80 84และ86จ้ะ80 84และ86รัฐบาลไทย16มิถุนายน 2568เนาะจ้ะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันด้วยจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอปประกอบกันต่อด้วยจ้ารัฐบาลไทย16มิถุนายน 2568ซึ่งก็ให้วิ่งไปที่3กับ4เด้อพี่น้องเด้องวดนี้วิ่ง3กับ4ชุด3โตให้ไปที่337 538 345และ749ชุด2โตหลัก3ให้ไปที่33 37 35และ38จ้ะหลัก4ให้ไปที่43 45 47และ49เด้อพี่น้องเด้อ43 45 47และ49 33 37 35และ38จ้าวิ่ง3กับ4ซื้ออีหยังก็ได้ให้มี3กับ4เด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยแอดประกอบจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายพี่น้องนั่นก็คือ แนวทางของแอดสุยเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายน2568แอดสุยให้มา6หางพี่น้องชุด2โตบนล่างพี่น้องนั่นก็คือ41 42 46 61 62และ12จ้ะ41 42 46 61 62และ12รัฐบาลไทยแอดสุยเด้อพี่น้องเด้อสนใจก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะหรือว่าสิเป็นแนวทางของศิษย์หลวงพ่อเนื่องแนวทางของแอดประกอบแนวทางของแอดสุยแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า